วัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมสเต็มศึกษาค่ะ พวกเรากลุ่มแกมมานะคะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์พรหมโสภาเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพาพรศรีชัยวาเลขที่ยี่สิบสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีมโนธรรมเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลดาลิมฝากาบนเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัคนาพรชัยศิษย์เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งระบุปัญหาในชีวิตจริง นวัตกรรมที่ต้องการพัฒนา จากสถานการณ์ดังกล่าว ปัญหาคือ จากวงจรข้างต้นเราจะสามารถหาค่าความต้านทานรวม กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจร และความต่างศักย์ไฟฟ้ารวม จากสถานการณ์ดังกล่าวมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ไม่มีค่ะ ขั้นที่สองรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ดังกล่าว มีแนวคิดที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง ใช้ความรู้เรื่องใดบ้าง หนึ่ง วงวงจรไฟฟ้ากระแสตรง การต่อตัวต้านทาน การต่อกระแสไฟฟ้า สอง กฎของโอห์ม สาม วงจร Wheatstone Bridge สี่ การแปลงเดลต้าเป็น Y ห้า การอัปโหลดคลิป หก การ generate คิว อาร์ Code ขั้นที่สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง สมุดจด สอง หนังสือเรียน สาม ปากกาดินสอยางลบ สี่ โทรศัพท์มือถือ ดังรูปค่ะ นักเรียนใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหานี้หรือไม่อย่างไร ใช้ค่ะ Facebook TikTok ไลน์ YouTube คิว อาร์ Code Generate ดับเบิลยู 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 Wheatstone Bridge ขั้นที่สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นตอนในการแก้ปัญหา หนึ่ง วิเคราะห์วงจรทีละส่วน ให้หา R รวมจาก R ทีละจุด ซึ่งในแต่ละชุดต่างกันแบบ Wheatstone Bridge สอง หาสมดุลว่าสมดุลไหม สาม หา R รวมจาก I เท่ากับ E ส่วน R บวก R สี่ หา V รวมจาก V รวมเท่ากับ I รวม R รวม หรือ V เท่ากับ E ลบ ไอ อาร์ ห้า หา E รวมจาก E หนึ่งบวก E สอง ขั้นตอนในการแก้ปัญหาดังนี้เลยค่ะ ขั้นที่ห้า ทดสอบ ประเมินผลและปรับปรุง การทดสอบ R รวมเท่ากับ เก้า โอห์ม I รวมเท่ากับ สอง แอมแปร์ I V รวมเท่ากับ สิบแปด โวลต์ ปัญหาที่พบ ทีแรกหา R ในวงจรที่สองไม่ได้ การปรับปรุงแก้ไข ดูวงจรที่สองทีละ ขออภัยค่ะ ดูวงจรที่สองอีกที และค่อยๆยุบวงจร ขั้นที่ หก นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหา หรือผลการพัฒนานวัตกรรม คำตอบของนักเรียนตอบสนอง ต่อปัญหาตามสถานการณ์ที่กำหนดหรือไม่อย่างไร ค่าที่ได้สามารถตอบสนองสถานการณ์ที่กำหนดได้เป็นอย่างดีค่ะ นักเรียนจะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไร หนึ่ง ใช้กฎของโอห์ม R รวมเท่ากับ R ชุดที่หนึ่งบวก R ชุดที่สอง V รวมเท่ากับ V ชุดที่หนึ่งบวก V ชุดที่สอง I รวมคูณ R รวมเท่ากับ I ชุดที่หนึ่ง R ชุดที่หนึ่งบวก I ชุดที่สอง R ชุดที่สอง แทนค่าได้ดังนี้ค่ะ สอง E เท่ากับ V บวก V loss E รวมเท่ากับ V รวมบวก I รวม R รวม พวกเรากลุ่มแกมมาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ